เตือนรายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมแต่ดูผมเถอะนะขอร้อง
สวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอยู่กับผมไอ่แม็กโลนซ่าวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map อะไรไม่รู้อะแต่มันเป็น map สนุกๆนั่นแหละครับวันนี้ผมพาทัวร์มันมีอะไรบ้างอุ้ย เครื่องเล่นไม่โคตรน่าเล่นแต่ละอย่างเฮ้ยจะไปไหนอะชื่ออะไรโจเซีย
เรียกกูมีไร
ไม่อยู่กันก่อนเหรอ
ไม่อะมึงไม่หล่อ
โอเคอย่างแรกผมพาไปดูนี่ดีกว่ามีร้านไอศกรีมด้วย5 บาทผมมีกี่บาทอะมี24 บาท สงสัยกูต้องประหยัดตังค์แล้วแล้วเนี่ยป๊อปคอร์น10 บาท10 บาทมีรถด้วย ผมไม่ซื้อครับผมมาดูเฉย
เสียเวลากูชิบหาย
ไหนเอาเล่นดูดี โอ้โห ไปเลยไปเลย อะ เครื่องเล่นพังนะนี่อ๋อกูนั่งปุ๊บพังปั๊บเลย เอาใหม่เอาใหม่โอ้โห ไปไปไป กูดูมีความสุขเนาะเมื่อไหร่มันจะถึงข้างบนวะเนี่ย โอ้ยกูจะขาดใจตายแล้วนี่โคตรช้าเลยชิงช้าอะไรไม่รู้ ช้าสมชื่อเลยมึงท่านผู้ชมจะถึงแล้วจะถึงแล้วอีกนิดนึง อีกนิด เย้ ถึงแล้วไปไปดีกว่าเฮ้ย อุ้ยกูยังไม่ตายเฮ้ยนี่ท่านผู้ชมผมอยากเล่นนี่นานแล้วผมไปดรีมเวิลด์ผมยังไม่ได้เล่นสักทีเพราะผม เอาตรงไม่กล้า วันนี้กูจะมาเล่นในเกม มาเล่นนี้กันดีกว่าเล่นนี้กันดีกว่า ไปแล้วจ้า เฮ้ยลงมาดิเฮ้ย ได้เล่นแล้วได้เล่นแล้วผมว่าต้องสนุกแน่เลยท่านผู้ชมเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แค่นี้นะ อ๋อนี่มันขึ้นไปได้อีก วู้ฮู้ โคตรสนุกเลย เอ้ยกลัวกลัวกลัวสูงที่สูงเฮ้ยกลัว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 มากเลยครับกลัว
1 hour later.
เล่นนี้ดีกว่าเครื่องเล่นที่ผมไม่กล้าเล่นในชีวิตจริงเหมือนกันถ้าผมได้ไปดรีมเวิลด์อีกนะบอกเลยผมจะจัดไอ้เครื่องเล่นเนี่ยแบบนี้มันเครื่องเล่นมันเยอะจริงๆนะท่านผู้ชมถ้าผมเล่นไม่ทั่วถึงท่านผู้ชมก็สามารถเข้ามาเล่นเองได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แบบไว้ใต้คลิป description เฮ้ยมีคนจะเล่นกับเราด้วยแหละเฮ้ยตายแล้วฉันไม่เหงาแล้วแต่เธอเป็นใครเอมิลี่ โอ้โห กูเด้าประตูทำไมเนี่ย
อีโรคจิต
โอ้ยมาแล้วเอมิลี่ ไม่ได้ไม่ได้เรานั่งข้างกันไม่ได้ขยะแขยงไม่ใช่อะไรหรอกเอ้ยไม่ใช่ ไม่อยากนั่งใกล้ผู้หญิงเดี๋ยวแฟนหึงใช่ครับผมรักแฟน เมื่อไหร่จะไปวะเอมิลี่
ถามกูแล้วจะให้กูไปถามใคร
เอมิลี่ไปแล้วเอมิลี่ตรงมุมมองบุคคลที่หนึ่งเท่านั้น โหกูมองไม่เห็นเอมิลี่เลยวะ อย่างนั้นก็ยังมองเห็นหูฟังมันเฮ้ย let's go let's go วู้ เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวจริงนะท่านผู้ชมเวียนหัวด้วย ไอ้แบบนี้ทำเอาซะผมอยากไปดรีมเวิลด์อีกเลย ว้าวอุ้ยเวียนหัวกูจะอ้วก
A few moments later.
เฮ้ยเหี้ยเวียนหัวชิบหายเอมิลี่มึงอยู่ดีใช่ไหม ไง พอสักทีเหี้ยเวียนหัวมึงตีนึกะ กูตกใจใครเอมิลี่มึงเหรอ
Nope.
เสียงแมนชิบหาย เอมิลี่มึงอย่ากรี๊ด
Nope. 1 hour later.
เอมิลี่ เอมิลี่มึงไปไหนอย่าบอกนะมึงหลุดลงไปในตอนเขาตีลังกากันอะชิบหายแล้ว เราหาอะไรเล่นกันดีกว่าท่านผู้ชม เอาจริงนะท่านผู้ชมหาเพื่อนมาเล่นเถอะโคตรเหงาเลยเล่นคนเดียวถึงจะสนุกก็จริงอะแต่มันเหงานะ ดูดิผมนั่งกับใครไม่รู้เนี่ย โคตรสวยอะ มันให้บรรยากาศแบบ แปลกตาดีแล้วผมไม่เคยเจอนะแบบเนี้ยเพราะในไทยก็ไม่น่าจะมีนะในไทยอะ อุ้ยเสียงเขาดูสนุกเนาะ อุ้ยนั่งรถเซนใส่กู ยังไม่ทันอะไรก็เปียกแล้ว ดูดิ เปียกเลย ตื่นแล้วตื่นแล้วโทษท่านผู้ชมเผลอหลับเพลินไปหน่อย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเวลาที่เรารอคอยวู้ฮู้ let's go เอ้ยย่าเปียกหมดเลย โคตรสดชื่นอ่ะถึงจะเป็นเกมเหอะ มันถ่ายแอบถ่ายกูเนี่ย The big one อะไร big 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 นี้ก็เปล่า ไปถึง big นี้นะ มาแล้วมาแล้วช่วงเวลาที่รอคอย วู้ฮู้ เอาเฮ้ยน้ำกระเซ็นเขาตาอุ้ยเขาจมูก โอ้ยโอ้ย เบียวเหมือนกันนะเนี่ยตัวกู Duck Party Duck Party ปาร์ตี้เป็ด โอ้ยเสียงดังเสียงดัง นี่เหรอปาร์ตี้ของเป็ดๆน่ะให้ตายเถอะ เล่นคนเดียวก็เหงาจริงนะท่านผู้ชมเดี๋ยว EP หน้าผมหาใครมาเล่นด้วยดีกว่าขอบคุณสำหรับการดูคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับวันนี้ผมก็มาสนุกต่อผมมีเพื่อนแล้ว Foxy Boxy Locky ชื่อมึงอ่านยากจังวะไอ้เปรต ไปแล้วท่านผู้ชมผมไปสนุกต่อแล้ววันนี้ก็ see you again bye.